ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผุดชื่อนายด่านลีกอิตาลีเล็งดึงเสียบแทนที่โอนาน่าในครั้งนี้ให้จงได้ เมื่องานนี้จันบริกาดิมาซิโอสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าแมนยูทีมนางจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจจากการจะคว้าตัวมาโก้เคเนนเชสกี้นายด่านของอาตาลันตาไปเสริมทัพโดยก่อนหน้านี้มีกระแสต่อเนื่องบอกว่าแมนยูมีแผนจะปล่อยองเดโอนาน่านายด่านทีมชาติแคเมรูนออกจากทางทีมช่วงหน้าร้อนนี้โดยล่าสุดก็มีการเปิดเผยได้ว่าทางทีมผีแดงเองก็ได้เล็งมาโก้คาเนเชสกี้นายด่านของอาตาลันตาสโมสรในเซเรียอาอิตาลีเป็นเป้าหมายแรกที่เข้ามาทดแทนการย้ายออกไปของโอนาน่าในครั้งนี้โดยทางด้านของฝั่งคาเนเชสกี้ในวัย ยี่สิบสี่ ปีเริ่มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมช่วงหลังและก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอิตาลีอย่างสม่ำเสมอแต่ยังคงเป็นมือสองรองจากมือหนึ่งอย่างจานบริจิดอนนารุม่าของเปแอสเชในขณะนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับโอนาน่าจะได้ออกจากทีมจริงหรือเนี่ยแต่ว่าข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเป็นข่าวลือก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะจะอยู่หรือจะไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโคโมทีมล่าสุดสนดูดแอนโทนีติดปีกนะเมื่องานนี้สโมสรโคโมแห่งเซเรียอาอิตาลีคือทีมล่าสุดนะฮะที่แสดงความสนใจในการที่จะคว้าตัวแอนโทนีปีกนอกแผนงานของฝั่งแมนยูไปชุบชีวิตเกิดใหม่เพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติบราซิลหวนเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายโดยการรายงานข่าวจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตบอกว่าแข้งบราซิเลียนไม่ได้ลงเล่นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับทางด้านของ แมนยูในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แม้แต่เกมเดียวจึงถูกปล่อยไปให้กับเบติสยืมตัวไปใช้งานช่วงตลาดหน้าหนาวจนสามารถจะเค้นฟอร์มเก่งกลับมาคืนได้ทำไป เก้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบหก เกมรวมทุกรายการรับอานิสงส์กลับไปติดทีมชาติบราซิลในยุคของคาร์โลอาเชลติกันอีกครั้งแต่ได้ก็ตามเบติสเองก็ติดขัดในเรื่องของค่าตัวที่ทางด้านของทัพปีศาจแดงเรียกร้องสูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรหรือราว สี่สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์แต่ว่าข้อเสนอที่รองแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกให้ได้ก็คือค่าเช่า ห้า ล้านยูโรสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดด้วยและไม่ว่าผลงานซีซั่นหน้าจะเป็นอย่างไรก็ผูกมัดเรื่องซื้อขาดเพียงถึงแพงไปถึง สี่สิบเอ็ด ล้านยูโรสถิติใหม่สโมสรตอนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ในขณะนี้จนถึงตอนนี้เองบัดนี้เองยังคงไร้ท่าทีในการตอบสนองจากทางด้านของทัพปีศาจแดงมีแค่กระแสบอกว่าแอนโทนีเตรียมจะเป็นหนึ่งจากทั้งหมด สี่ แข้งที่หลุดโผทัวร์ปรีซันของสหรัฐอเมริการ่วมกับจาดอนซันโช อาเรอันโดกานาโชและก็มาคับแรชฟอร์ดในครั้งนี้เรียกว่างานนี้จุดนี้เองนะฮะทางด้านของเปิดโอกาสให้กับโคโมเสนอตัวดูแลผู้เล่นวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้โดยที่ชูจุดแข็งเรื่องมีเฮดโค้ชหนุ่มฝีมือดีเชสฟาเบกัสโกมังเหยียนและก็อดีตกองหลังแมนยูราฟาเอลวาลันทำงานที่ปรึกษายุทธศาสตร์แก่ฝ่ายบริหารที่เกิดขึ้น โคโม่ทั้งที่เป็นน้องใหม่เซเรียอาแต่สามารถจบอันดับที่ สิบ ในฤดูกาลล่าสุด ดังนั้นอยากจะสานต่อผลงานที่หมายตาอันบาโรโมราตากองหน้ากาลาตาสลายในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยความชัดเจนคงจะมีมากยิ่งขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ของเดือนมิถุนายนที่นักเตะนั้นเตรียมที่จะเดินทางกลับมาพักร้อน แต่ว่าทางด้านของฝั่งโคโมเองนั้นไม่ใช่ทีมเดียวนะฮะที่อยากจะร่วมงานแอนโทนีเพราะว่าทางด้านของเซบีย่าแห่งลาลิกาสเปนก็หมายตาในครั้งนี้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรแอนโทนีกับอนาคตที่ไม่รู้จะไปทางไหนดี เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทอมฮีตันอยู่เฝ้าเสาปีศาจแดงอีกหนึ่งปีโดยกันนี้คุณลุงทอมฮีตันนะฮะต่อสัญญากับแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าเตรียมจะย้ายออกจากทางทีมในครั้งนี้ก็ตามทีนะ โดยผู้รักษาประตูในวัย สามสิบเก้า ปีกำลังจะหมดสัญญากับแมนยูในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนซึ่งตอนแรกนั้นคาดการณ์กันว่าปีศาจแดงจะไม่มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับนายด่านรายนี้พิจารณาอย่างไรก็ตามล่าสุดฟาบิชิโอ โรมาโนรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าการพูดคุยเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฮีตันจะอยู่เฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปอีกหนึ่งปีสัญญาฉบับใหม่ของฮีตันกับแมนยูเสร็จสิ้นแล้วการเซ็นสัญญาเสร็จสมบูรณ์แบบและก็สัญญาดังกล่าวจะหมดอายุในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ทั้งนี้ถึงแม้ว่าโอกาสในการลงเฝ้าเสาจะค่อนข้างจำกัดนะฮะแต่รูเบน อัมบริมกลับชื่นชอบความมุ่งมั่นและความเป็นผู้นำของฮีตันในห้องแต่งตัวที่มีส่วนช่วยทีมได้อย่างมากในครั้งนี้เอาละผมเป็นแต่ว่างานนี้คุณลุงฮีตันนะฮะก็ได้อยู่ต่อเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าเขาจะได้ลงเที่ยวทีมแมนยูนั้นกี่เกมในฤดูกาลนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้นิวคาสเซิลอยากได้แบรดฟอร์ดไปร่วมงานอีซักเชื่อการได้ลุยแชมเปี้ยนลีกดึงดูดให้เขาเนี่ยอยากจะย้ายไปนะเมื่องานนี้นิวคาสเซิลนะผมอยากได้ตัวธนากรแบรดฟอร์ดไปร่วมงานกับอีซักซึ่งเดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษรายงานข่าวบอกว่านิวคาสเซิลเป็นทีมล่าสุดที่อยากจะได้ตัวมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าของแมนยูไปร่วมทีมและมองว่าจะสามารถช่วยให้เขากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีกันอีกครั้งรวมทั้งการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าจะทำให้แบรดฟอร์ดสนใจจะย้ายไปร่วมทีมในครั้งนี้ทันทีก่อนหน้านี้แบรดฟอร์ดเองก็ไม่ได้รับการโอกาสจากหน้าของบริเวณอัลโมริมกุนซือทีมปีศาจแดงให้ลงสนามมากมายสักเท่าไหร่นักทำให้เลือกย้ายไปเล่นที่อาร์เซนอลวิลล่าด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งฤดูกาลที่แล้วอย่างไรก็ตามวิลล่าเองก็ไม่ได้ซื้อขาดแม้แมนยูจะตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทก็ตามทีขณะที่ตัวนักเตะเองก็อยากจะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในศึกลาลิก้าสเปนแต่ว่าจนถึงตอนนี้แล้วมีความยังไม่มีความชัดเจนที่เกิดขึ้นในขณะนี้โดยนิวคาสเซิลประเมินแล้วว่าแบรดฟอร์ดนั้นจะสามารถที่จะมาช่วยเกมรุกของทีมได้และก็แบ่งเบาภาระของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าของทีมได้มากนะฮะแต่ก็ต้อง แย่งกับอีกหลายทีมที่สนใจกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ทางเดินของแรชฟอร์ดจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้สื่อดังเผยจูเวนตุสเล็งจะคว้าตัวซานโชเสริมแนวรุกนะ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังรายงานข่าวบอกว่าจูเวนตุสสโมสรดังแห่งศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะฮะกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการจะยื่นข้อเสนอในการที่จะคว้าตัวจาดอนซานโชปีกเจ้าปัญหาของฝั่งแมนยูไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเมื่อช่วงซีซั่นที่แล้วซานโชก็ย้ายไปเล่นกับนักของฝั่งเชลซีแบบยืมตัว แต่ก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก หลังยิงไปเพียงแค่ ห้า ประตูจากทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เกม ซึ่งทำให้สิงห์บลูนั้นไม่ซื้อขาด และก็ปล่อยตัวกลับไปยังแมนยูพร้อมจ่ายค่าชดเชยให้อีก ห้า ล้านปอนด์ ปัจจุบันซานโชเหลือสัญญากับแมนยูเพียงแค่ปีเดียว และไม่อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือโรเบนอาโมริมในช่วงซีซั่นหน้า โดยทัพปีศาจแดงก็พร้อมจะปล่อยตัวออกไปในราคาราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งจูเวนตุสก็พร้อมจะรับช่วงต่อไปใช้งานในครั้งนี้สำหรับซานโชย้ายจากคณะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเล่นกับแมนยูเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเสนอราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ โดยลงสนามไปแล้วรวมทุกรายการ แปดสิบสาม เกม ซัดไปมากถึง สิบสอง ประตูในครั้งนี้ ก็ถือว่างานนี้ซานโชนะผมยังไม่รู้ว่าทางเลือกจะไปที่ไหนนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะมีทางด้านของจูเวนตุสสนใจจะดึงเขาไปร่วมทีมนะ ถ้าให้ราคาเท่าไหร่ก็ยื่นไปเลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไม่ใช่มาร์ติเนสเปิดชื่อนายด่านเป้าหมายแมนยูถ้าเกิดว่าขายโอนาน่าจริงนะ โดยงานนี้แมนยูเองก็ล็อกเป้าด่านนายด่านใหม่ที่ไม่ใช่เอเมเรโนมาร์ติเนสอย่างที่หลายคนคาดการณ์กันไว้ แต่เป็นมาโก้คาเนเทสกี้มือเก่าอนาคตไกลจากอาตาลันตาที่ถูกเล็งดึงตัวเสียบแทนที่องเดรโอนาน่าหากว่าดิวปล่อยมือหนึ่งแคเมรูนให้กับโมนาโกเกิดขึ้นจริงในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแมนยูเองตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของมาโก้คาเนเชสกี้ผู้รักษาประตูอนาคตไกลของอาตาลันตาทีมแกร่งแห่งเวทีกันโชเซเรียอาอิตาลีโดยพร้อมจะดึงตัวมารับช่วงต่อทันทีหากตัดสินใจขายองเดรโอนาน่าออกไปในตลาดซัมเมอร์นี้จากการรายงานของจานบริกาดิมาซิโอนักข่าวตลาดซื้อขายชื่อดังเผยว่าโอนาน่ากลายเป็นเป้าหมายของโมนาโกและอาจจะถูกปล่อยออกจากทางของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากทางด้านของอินเตอร์มิลานเมื่อซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเจ้าตัวเองก็ทำพลาดบ่อยครั้งและก็มีส่วนที่ทำให้ทีมพลาดแต้มสำคัญหลายเกมเลยทีเดียวโดยคณะของเคอร์เนเชสกี้ในวัย ยี่สิบสี่ ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับอาตาลันตาในฤดูกาลที่ผ่านมาจนเคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลมาแล้วช่วงต้นปีโดยเจ้าตัวมีทั้งความนิ่งลูกเซฟที่ยอดเยี่ยมและการออกบอลที่พัฒนาขึ้นตามแนวทางของผู้รักษาประตูยุคใหม่แม้จะยังคงไม่ได้มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากแมนยูแต่โอกาสในการย้ายทีมร่วมทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งสำคัญในอาชีพของเจ้าตัวในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ